แอนอลิชา เผยข่าวร้ายคนบันเทิงแฟนๆแห่ส่งกำลังใจ แอนอลิชาภรรยาของภูริหิรัญพฤกษ์ถึงกับกรี๊ดลั่นบ้านเลยทีเดียว เมื่อตรวจเจอเชื้อโควิด สิบเก้า กับลูกสาวสองคน น้องริชาและน้องลิสา ซึ่งจากที่รอดมาได้ สาม ปี คนบันเทิงและแฟนๆแห่ส่งกำลังใจขอให้หายป่วยไวๆนะคะ โดยแอนได้โพสต์เล่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่าในที่สุดก็ไข่แตกจนได้ บ้านเรารอดจากการเป็นโควิดมาได้ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา แม่คอยระวังอย่างดีมาโดยตลอด มาตกม้าตายแบบโง่ๆเลย อาทิตย์ที่แล้วบ้านเราเดินทางไปเที่ยวปายกัน ออกเดินทางกันวันพุธ ถึงปายกันตอนเย็นๆ เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน พี่สาวคอยดูแลน้องสาว เพราะไม่ได้เอาพี่เลี้ยงไปด้วย คุณจ๋ากับแม่ทำงานประชุมทั้งวัน วันพฤหัสบดีเด็กๆลงเล่นสระน้ำ ซึ่งน้ำเย็นมากๆ ค่ำๆลิสาตัวรุมๆ แม่ก็ให้กินยาลดไข้ แล้วก็เข้านอน ตื่นเช้าตัวยังร้อนอยู่ กินยาแก้ไข้ ไข้ก็ลง ตอนเย็นวันนั้นไข้ขึ้นเป็น สามสิบแปดจุดหก กินยาก็หาย แม่คิดว่าเพราะเล่นน้ำแน่ๆ ไม่มีอาการอะไรเลยนอกจากมีไข้หนึ่งวัน วันศุกร์ไม่มีไข้ ไม่มีอาการอะไรเลย แม่ พี่สาว และลิสา ก็ใช้ชีวิตนัวเนียกันไปมาแบบไม่คิดอะไรเลย คืนวันเสาร์แม่มีอาการนอนหนาวสั่น ปวดปวดตัวแต่ไม่มีไข้ วันอาทิตย์หนาวสั่นปวดหัวแบบสุดๆ กลับมาถึงบ้านคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่แน่ๆเลย ตรวจ เอ ที เค แบบครบสามโรค แจ็คพอต เลขที่ออกคือสองขีดที่ช่องโควิด กรี๊ดดังลั่นบ้าน หันไปมองคุณน้องแล้วจับแยง ผลที่ออกมาสองขีดเช่นกัน เหลือพี่สาวคนเดียวจับแยงอีกคน ผลที่ออกมายังไม่ขึ้น จับแยกตัวไปได้สองวัน พี่สาวก็เก็บกระเป๋าตามเข้ามาอยู่ในบ้าน โควิดด้วยกันเรียบร้อย ตอนนี้คนที่แน่นอนที่สุดและคงต้องยกตำแหน่งซูเปอร์แมนตามที่เขาเขียนเยาะเย้ยพวกเราบน เอ ที เค ก็คือคุณจ๋า โชคดีมากที่คุณยาย คุณตา คุณจ๋าไม่ติด